สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เซนทู Channel เองครับผมและวันนี้นะฮะเซเว่นทู Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่องหน่วยผจญคนไฟลุกนั่นเองเนี่ยผมกับการวิเคราะห์และสรุปแบบย่อๆเลยนะฮะก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าค่อนข้างย่อมากเนี่ยผมจะเป็นในคล้ายลักษณะของมหากาพย์ของท่าน JCB เลยก็ว่าได้เพราะเราเนี่ยไม่ได้มีการลงลึกว่าแต่ detail เนี่ยเป็นยังไงเป็นยังไงเนาะเนื่องจากว่าในตอนล่าสุดมันประมาณตอนที่200 กว่าๆแล้วจะ300 แล้วก็ไม่อยากจะเสียเวลามากนักฉะนั้นถ้าเกิดใครต้องการอ่านเพิ่มเติมนะผมสามารถซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะฮะเล่มที่ 21 โอเคเริ่มเลยนะฮะต่อจากการต่อสู้เดิมนั่นก็คือการต่อสู้ของโจ๊กเกอร์ชิระที่ได้ปะทะกับผู้กองเบิร์นหลังจากในตอนก่อนเนี่ยเบิร์นก็ได้ใช้ท่าเข้าขั้น stage 1นั่นก็คือท่า Voltage Nova stage 1ทั้งชิระและโจ๊กเกอร์เนี่ยเขาทั้งคู่ก็ยิ่งทราบว่ายิ่งต่อสู้นานมากเท่าไหร่แล้วก็เขาทั้งคู่ยิ่งเป็นต่อเพราะพลังไฟของเบิร์นเนี่ยจะแข็งแกร่งมากขึ้นและชิระจึงได้งัดพลังไฟมานั่นคือพลังไฟสีน้ำเงินนั่นคือพลังไฟความกดดันแห่งความตายและแล้วการต่อสู้เนี่ยก็ได้เปิดฉากขึ้นอีกครั้งเมื่อการต่อสู้ได้มีการเริ่มต้นขึ้นในครั้งนี้เนี่ยเหมือนตอนนี้เบิร์นเนี่ยคือเริ่มเสียเปรียบเนื่องจากว่าในตอนนี้เนี่ยพลังไฟชิระค่อนข้างแข็งแกร่งมากบวกที่ในตอนนี้ผู้กองเบิร์นเนี่ยถูกการโจมตีแบบ 2-1 และเมื่อถูกซ้อมได้ไม่นานเบิร์นก็เริ่มเอาคืนกลับนั่นก็คือท่า Stage Nova stage 2ตัวของโจ๊กเกอร์เองอะถึงกับตกใจเลยเนื่องจากว่าปกติแล้วอะจากพลัง Voltage Nova stage 1เป็น stage 2อะมันต้องใช้เวลาแต่ว่าในตอนนี้เบิร์นเนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียวตัดมาที่เฮาแมในตอนนี้เฮาแมเนี่ยกำลังทำพิธีกรรมอยู่พิธีกรรมนี้เนี่ยเฮาแมได้เห็นบางอย่างสิ่งนั้นนั่นคือโลกกำลังจะกลายเป็นดวงอาทิตย์มังงะต่อมานั่นคือ 183 ในตอนนี้หน่วยหนึ่งเนี่ยคาริมกับลีเนี่ยกำลังมีการคุยกันอยู่ว่าทำไมผู้กองเบิร์นเนี่ยถึงได้ช่วยชุดขาวแนวคิดที่ว่าโลกจะกลายเป็นดวงอาทิตย์มาแลเพอร์เจอร์มากแต่ลีเนี่ยก็ทราบเพียงแค่ว่าโลกของอาดามันช่างน่ากลัวนักคุยไปคุยมาเนี่ยเหมือนว่าคาริมกับลีเนี่ยจะเริ่มคิดแล้วว่าการจะมาจับกุมผู้กองโอบีเนี่ยเป็นเรื่องที่แปลกเพราะในตอนนี้ผู้กองพวกเขานั้นกำลังคิดอะไรกันอยู่แน่ตัดมาที่การต่อสู้ของผู้กองหน่วยหนึ่งนั่นก็คือเบิร์นและชินละการต่อสู้ของทั้งคู่นั้นยังคงไม่หยุดหย่อนชินละเนี่ยเสียใจมากเนื่องจากว่าณตอนเด็กเลยที่เขาได้เสียแม่กับโชไปอ่ะเขาที่กำลังจับมือเบิร์นอยู่เนี่ยก็ได้คิดว่าเขาได้เห็นเงาของพ่อในตัวของเบิร์นแต่ว่าในตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยก็ได้เปลี่ยนไปแล้วตัดมาที่อีกฝั่งหนึ่งของเรือนจำฟูจูในตอนนี้บูเชอร์เนี่ยกำลังเฝ้าอยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่แล้วกำแพงของเรือนจำเนี่ยก็ได้ถูกพังทลายนั่นคือการบุกเข้ามาของหน่วย8แล้วเมื่อได้บุกมาเนี่ยพวกเขาก็เริ่มคิดได้ว่าแต่อาเธอร์หายไปไหนนะสรุปเลยคือระหว่างเดินทางมานั้นอาเธอร์ตกรถน่าสงสารจริงๆและแล้วก็ถึงเวลาในการปะทะกันของหน่วย8กับแก๊งบูเชอร์คู่ต่อสู้ในตอนนี้ของหน่วย8คือหนึ่งในสมาชิกของแก๊งบูเชอร์มีนามว่าโกและเมื่อฮินาวะยิงกระสุนไปเนี่ยปรากฏว่าโกนั้นสามารถหยุดกระสุนได้การโจมตีต่างๆของหน่วย8เนี่ยไม่อาจทำอะไรโกได้เลยวิกเตอร์ที่กำลังแอบดูอยู่เนี่ยก็เริ่มวิเคราะห์แล้วว่าพลังของอีกฝ่ายนั้นต้องมีความเกี่ยวข้องกับมือทองคำแน่มังงะตอนต่อมาคือตอน184ณตอนนี้มากิเนี่ยก็เริ่มใช้พลังนกฮูกเหล็กในการเข้าช่วยโจมตีแต่แล้ววินาทีนั้นวิกเตอร์หรือว่าลิหิตเนี่ยเขาก็เริ่มจับทางพลังศัตรูได้พอไม่ว่าจะเป็นการโจมตีด้วยนกฮูกเหล็กหรือว่ากระสุนเนี่ยก็ไม่อาจทำอะไรโกได้เลยโกนั้นสามารถหยุดการโจมตีได้หมดแต่แล้วลิหิตเนี่ยก็เริ่มอธิบายมาว่าความสามารถของศัตรูนั่นก็คือพลังความเป็นทองมือขวาของโกนั่นคือมือทองและปกติแล้วอะถ้าเกิดทองมีความร้อนอะมันจะกลายเป็นพลังแม่เหล็กสรุปเลยคือพลังของโกนั่นคือพลังรุ่น3ความสามารถของโกคือโกเนี่ยจะปล่อยพลังความร้อนใส่ทองที่เป็นมือเขาและมือทองเขาเนี่ยจะเกิดเป็นพลังแม่เหล็กใช้ในการคุมโลหะเรียกได้ว่าในตอนนี้หน่วย8เนี่ยค่อนข้างวิกฤตแล้วนะเพราะว่ากระสุนที่ได้มีการยิงไปโล่ที่ได้มีการใช้กันไฟนกฮูกเหล็กเนี่ยทุกอย่างเนี่ยก็ได้ถูกโกใช้ในการบังคับโจมตีหมดคือในตอนนี้เนี่ยสภาพหน่วย8เนี่ยค่อนข้างเละเทะมากแต่แล้วลิซ่าคู่รักของวาลแคนเนี่ยจึงได้อาสาในการใช้พลังไฟเธอความสามารถของไฟเธอนั่นคือพลังในการปั่นป่วนแม่เหล็กเธอจึงได้อยากเข้าร่วมในการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยเนื่องจากว่าในตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดยิ่งต่อสู้ยิ่งเสียเปรียบและแล้วไม่ได้ไพ่ตายในการป่วนพลังมาเนี่ยมันก็ถึงเวลาแล้วนะฮะที่มันสมองอย่างลิหิตเนี่ยต้องออกแผนการในการโจมตี ตอนต่อมาคือตอน 185 แผนการของลิหิตก็คือโกเนี่ยเป็นผู้ใช้พลังไฟรุ่น 3 ปกติแล้วพวกรุ่น3เนี่ยจะไม่สามารถใช้พลังไฟปกติโจมตีได้ ฉะนั้นแล้วการจัดการมันเนี่ยควรใช้ปืนพกของหมวดฮินาวะในการยิงหัวกระบาลมัน แต่ว่าการยิงเข้าหัวมันเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก เนื่องจากว่าพลังของมันเนี่ยมันคือพลังแม่เหล็ก ถ้าเกิดยิงไปแล้วก็มันก็สามารถหยุดได้ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งแรกที่ต้องทำนั่นก็คือการหยุดพลังแม่เหล็กหรือว่าถุงมือทองคำและแผนการก็คือในระหว่างนี้เนี่ยให้ลิซ่าเป็นคู่ต่อสู้ก่อน เพราะว่าลิซ่านั้นมีพลังในการปั่นป่วนแม่เหล็ก มันค่อนข้างเหมาะมากในการซื้อเวลา ส่วนในตอนนี้เนี่ยแผนการต่อสู้ก็คือทามากิเนี่ยจะใช้หางเขาทำให้เป็นกระทะ แล้วก็เอาเหล็กต่างๆที่ได้มีการหามาได้มาหลอมใส่หางของทามากิและหลังจากนั้นเหล็กพวกนั้นจะกลายเป็นเหล็กหลอม ซึ่งในตอนแรกทามากิเนี่ยค่อนข้างพยายามมากแต่อุณหภูมิของเหล็กหลอมเนี่ยยังไม่ถึงวอลแคนเนี่ยจึงใช้สเปรย์ในการเพิ่มอุณหภูมิช่วย และในตอนนี้ก็ได้มีเหล็กถูกหลอมบนหางของทามากิและหลังจากนั้นทามากิเนี่ยก็เข้าโจมตีทางฝั่งของโกนะตอนนั้นโกเนี่ยกำลังงงอยู่ว่ามันทำอะไรกันแน่ และโกเนี่ยจึงได้พยายามในการใช้พลังแม่เหล็กเขาเนี่ยในการควบคุมโลหะหลอมบนหลังของทามากิแต่เหมือนความรู้รอบตัวของโกเนี่ยจะน้อยมาก อย่างเช่นผมเนี่ยแหละเพราะโดยปกติแล้วเหล็กเนี่ยจะถูกแม่เหล็กควบคุมได้ แต่กลับกันนะถ้าเกิดเหล็กที่ได้มีการถูกหลอมอุณหภูมิเกิน 770 องศาเนี่ยคุณสมบัติธาตุของเหล็กนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงและพลังแม่เหล็กนั้นจะไม่ส่งผลต่อเหล็กหลอมและทามากิเนี่ยก็ได้ใช้เหล็กหลอมในการโจมตีถุงมือโกทำให้ในตอนนี้ถุงมือโกเนี่ยไม่อาจใช้งานได้เนื่องจากว่าพลังของเหล็กหลอมในตอนนี้นั้นกำลังกีดกันแม่เหล็กในถุงมือโกอยู่มังงะต่อมาคือตอน 186 ตอนนี้หมวดฮินาวะเนี่ยก็ได้หยิบปืนพกเข้ามาเล็งหัวกระบาลโก ในตอนนี้โกเนี่ยกำลังงงอยู่ว่าถุงมือเขาเกิดบ้าอะไรกันขึ้นวะขณะที่โกนั้นกำลังงงงวยและสับสนอยู่หมวดฮินาวะเนี่ยก็ได้ยิงปืนเข้าหัวกระบาลของโก ซึ่งณตอนนั้นโกเนี่ยก็ไม่อาจใช้พลังแม่เหล็กเขาในการคุมลูกกระสุนได้ แต่แล้วบูเชอร์อีกคนเนี่ยก็ได้โผล่ตัวมา มันมีชื่อว่าสตีม สตีมเนี่ยจึงได้พูดออกมาว่าฉันคนนี้จะเป็นคู่ต่อสู้ให้เอง แล้วหลังจากนั้นสตีมเนี่ยก็เริ่มจู่โจมหน่วย8คือต้องบอกเลยว่าบูเชอร์แต่ละคนเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งมาก ขนาดโกคนเดียวอ่ะยังมีการลุมกันถึง 5-6 คนในการโจมตีแหละ และสตีมเนี่ยก็ไม่ให้หน่วย8ตั้งหลักเลยนะ สตีมนี่คือใช้พลังพายุในการเข้าโจมตีอย่างเดียว และเมื่อสตีมเนี่ยกำลังจะจัดการหมวดฮินาวะอยู่ๆพลังของสตีมเนี่ยก็ได้หายไป และก็ได้มีเสียงพูดออกมาว่าฉันคือราชาอัศวินอาร์เธอร์บอย ซึ่งสตีมเนี่ยก็ไม่กล่าวพูดพร่ำทำเพลงนะฮะจะโจมตีอย่างเดียว แต่ว่าการโจมตีของสตีมเนี่ยยังไม่ทันแตะตัวอาร์เธอร์เลย อาร์เธอร์ก็ได้เข้าโจมตีสตีมก่อน และต้องบอกเลยว่าโดนทีเดียวร่วง ทางฝั่งของบูเชอร์ที่เหลือเนี่ยถึงงงเลยว่าแค่พริบตาเดียวนั้นสามารถจัดการกับสตีมได้มันเป็นใครกันแน่ แต่หน่วย8เนี่ยก็ได้ถามอาร์เธอร์ว่าที่ผ่านมาอาร์เธอร์ไปไหนมา อาร์เธอร์จึงได้บอกว่าอ๋อพอดีฉันตกม้านะความจริงก็คืออาร์เธอร์ตกรถนะฮะและไม่มีใครใส่ใจ แต่แล้ววินาทีนั้นหัวหน้าของเหล่าบูเชอร์ก็ได้โผล่ตัวมาเขาคนนั้นคือดากอน และดากอนก็ได้พูดออกมาว่านามข้าคือดากอน ซึ่งเมื่ออาร์เธอร์ได้ฟังเนี่ยอาร์เธอร์ก็ตกใจเลยว่าที่นี่นะมีมังกรด้วยอย่างนั้นเหรอ กับเสียงของดากอนที่ได้พูดออกมาว่า อยากกระจุยเรื่องไงฟ้าไอ้หนู และแล้ววินาทีนั้นพลังดาบอาเธอร์เนี่ยก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลง ต่อมาคือตอน 187 ในตอนนี้เนี่ยก็ตัดมาที่การต่อสู้ของเบิร์นและก็ชินละ ชินละเนี่ยไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเบิร์นเนี่ยต้องอยู่แก๊งชุดขาวด้วย แต่เบิร์นก็ได้พูดออกมาว่าตัวเขานะตอนนี้เนี่ยสนใจแค่รับใช้พระเจ้า และก็ได้มีการย้อนความไปนะในสมัยที่เบิร์นเนี่ยยังเด็กอยู่นะตอนนั้นเบิร์นเนี่ยค่อนข้างเคร่งมากนะเกี่ยวกับการขอพรต่างๆ และการสวดภาวนา ซึ่งสมัยวัยรุ่นเนี่ยเขาทั้งคู่ก็รู้จักโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์เนี่ยก็ถามแค่ว่าสวดทำไมวะ สวดเพื่ออะไรและสวดไปทำไม แต่เบิร์นเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าเขาในตอนนี้เนี่ยเชื่อในพระเจ้า เพราะฉะนั้นแล้วเขาจะไม่เปลี่ยนแปลง แต่กลับกันเนื่องจากว่าในตอนนั้นโจ๊กเกอร์ไม่เคยเชื่อในสิ่งนั้น ตัดมาที่ปัจจุบันในตอนนี้เบิร์นเนี่ยก็เลยสั่งให้เหล่าชุดขาวเนี่ยยัดแมลงใส่โอบีซะ นั่นก็เพื่อให้โอบีนั้นกลายเป็นคนไฟลุก และเมื่อแมลงได้เดินเข้าไปในร่างกายของโอบีตัวของชินระนี่ถึงกับร้องเลยอะอย่านะผู้กองโอบีแต่แล้ววินาทีนั้นผู้กองโอบีเนี่ยก็ได้ร้องออกมาว้า ตอนต่อมาคือตอน 188 ในตอนนี้ผู้กองโอบีเนี่ยเริ่มมีการแหกปากโวยวายชิระเนี่ยจึงทนไม่ไหวจึงได้กล่าวพุ่งมาช่วยผู้กอง แต่ก็ดันถูกเบิร์นขัดขวางระหว่างทาง ซึ่งในตอนนั้นชิระค่อนข้างสิ้นหวังมาก แต่แล้ววินาทีนั้นโอบีเนี่ยก็ได้เบ่งกล้ามออกมาย่า ซึ่งเสื้อของโอบีเนี่ยก็ได้ขาดออกทุกคนเนี่ยต่างตกใจว่าทำไมโอบีเนี่ยถึงไม่กลายเป็นคนไฟลุก สาเหตุเนื่องจากว่ากล้ามท้องของโอบีเนี่ยค่อนข้างแข็งมาก แข็งขนาดที่ว่าแมลงคนไฟลุกไม่อาจกัดโอบีเข้า โอบีในตอนนี้เนี่ยกลายเป็นโคตรนักกล้ามไปแล้ว เขาสามารถทำให้แมลงกัดไม่เข้า และอีกอย่างคือเขายังสามารถทำลายที่จับกลุ่มเขาได้ ในตอนนี้หน่วยแปดคนอื่นเนี่ยก็ได้เห็นแล้วว่าโอบีนะตอนนี้ปลอดภัยอยู่ จากตอนแรกสถานการณ์เนี่ยกำลังเคร่งเครียดอยู่เลย แต่ว่ากล้ามของโอบีเนี่ยก็ดันทำหาซะงั้น คนชุดขาวนะตรงนั้นนะจึงไม่อาจทนได้ เขาจึงได้ปล่อยแมลงใส่โอบี3-4 ตัวเลย แต่แมลงพวกนั้นก็ไม่อาจกัดโอบีเข้าสักตัว สิ่งนี้มันคือพลังแห่งนักกล้าม แต่เบิร์นเนี่ยก็ได้ทราบว่าสิ่งนี้มันเกิดจากพลังแฝงตอนไฟไหม้ พอแล้วไม่นานนะผู้กองโอบีกล้ามเนื้อก็จะเกิดการคลายตัว และผู้กองโอบีนั้นจะกลายเป็นคนไฟลุก ตัดมาที่การต่อสู้ของดากอนกับอาเธอร์ ในตอนนี้อาเธอร์กับดากอนเนี่ยก็เริ่มต่อสู้กันแล้ว ซึ่งดากอนเนี่ยก็ได้โจมตีแค่ครั้งเดียวเองนะ นั่นคือท่าลมหายใจมังกร คนอื่นนอกจากอาเธอร์เนี่ยถูกการโจมตีของดากอนเนี่ยกระเด็นหมดเลย อาเธอร์นะตอนนี้เนี่ยก็ทราบแล้วว่าเจ้าหมอนี่ไม่ใช่มังกรธรรมดา เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดฆ่าได้อาเธอร์นั้นจะรับฉายาเพิ่มจากอัศวินราชากลายเป็น Dragon Slayer และแล้วอาเธอร์เนี่ยก็เริ่มโจมตีกลับ ซึ่งอาเธอร์ก็สามารถเข้าใกล้ตัวของดากอนได้ และอาเธอร์ก็ได้งัดท่าลับในการโจมตีนั่นคือท่าในการจัดการมังกร จนในตอนนี้ร่างของดากอนเนี่ยก็ได้ถูกอาเธอร์โจมตีด้วยไฟแรงสูง และต่อมาคือตอน 189 นะฮะ ก็เดี๋ยวไว้ชมคลิปหน้ากันแล้วกัน คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยแล้วกันครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ถ้าเกิดมีตรงไหนนะฮะผิดพลาดหรือว่าอยากจะติชมก็สามารถ comment กันได้เลยครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ